แล้ววันนี้นะครับผมเราจะมาส่งมอบความ Limited Edition นะครับในคันที่ สี่ นะครับผมกับโปรเจกต์ OR หก ดี ของเรานะครับที่เราจะส่งมอบหน้าแบบนี้นะครับจำนวน หก คันเท่านั้นนะครับและคันนี้เป็นคันที่ สี่ ที่เข้ามาทำหน้าตัวนี้กันนะครับผมอ่ะสำหรับหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าคาร์บอนนะครับแล้วเราก็จะทำการ wrap สีนะครับให้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแบบฉบับ OR หก ดี CARBON STICKER ของเรานะครับที่เราจะผลิตหน้าแบบนี้หรือว่าส่งมอบหน้าแบบนี้เนี่ยเพียง หก คันเท่านั้นนะครับส่วนงานที่ทำเนี่ยเราก็จะ wrap สดๆกับตัวรถไปเลยนะครับผมให้มีสีสันที่สวยงามเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นคิวที่ สี่ แล้วนะครับยังว่างอีก สอง ที่นะครับนี่ก็เป็นสติกเกอร์ wrap ที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับ wrap เปลี่ยนสีด้านหน้านะครับก็จะมี wrap ด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็คาดด้วยตัวสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการติดตั้งครอบหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเจออยู่หนึ่งปัญหานะครับเนื่องจากชิวหน้าที่ลูกค้าใส่ไปเนี่ยลายลาย Kevlar นะครับมันไม่รับกับลายคาร์บอนนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะนี่นะครับจะต้องเป็นลายเฉียงแบบนี้นะเหมือนกันนะครับผมอ่ะสำหรับคันนี้นะครับลายมันเฉียงไม่ตรงตัวนี้เดี๋ยวจัดการหุ้มใหม่เลยนะครับสำหรับชิวหน้าตัวนี้หรือของเก่าหุ้มใหม่ให้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ fitting หรือว่าเพื่อที่จะให้ลายเนี่ยมันจบนะครับลายจบเข้าหากันนั่นเองนะครับไม่งั้นไม่สวยนะครับเราจะส่งงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับ Limited Edition ในเซตนี้นะครับผมอ่ะซึ่งความหล่อเหลาหลังจากที่เราหุ้มมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวระหว่างขั้นตอนการ wrap การหุ้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเจ้าของรถก็รออยู่ในห้องนะครับตัวนี้เนี่ยใช้เวลา wrap พอสมควรนะครับเพราะว่างานเนียนครับเราต้องส่งงานที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับระหว่างขั้นตอนการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโปรเจกต์ OR หก ดี ของเราอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เป็นคันที่ สี่ นะครับที่เข้ามา wrap หน้าเป็นตัวนี้นะครับผม Limited Edition หก ตัวเท่านั้นนะครับรอเหมือนต้นแบบของเราเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูงานกันนิดนึงนะครับจากตอนแรกนะครับที่ลายสติกเกอร์ไม่ตรงนะครับตอนนี้ก็ทำการหุ้มใหม่นะครับผมให้มีแนวเดียวกับคาร์บอนแท้นะครับบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับหล่อๆเลยนะหน้าตัวนี้นะตอนแรกมาหน้าดำๆนะครับตอนนี้มีสีตัดออกมาแล้วนะครับสวยงามนะครับไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะยังมีเหลือว่างอยู่อีกสองที่นะครับแล้วก็งาน wrap ของเราเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานคุณภาพนะครับใส่ใจสุดๆไปเลยนะสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วนะครับโดนสะเก็ดเห็นสะเก็ดอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาหุ้มใหม่ได้นะครับหนึ่งในหกคันนะทั้งหกคันนะครับไม่ใช่หนึ่งในหกคันทั้งหกคันนะครับก็ติดต่อมาหุ้มใหม่ได้นะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ สามารถติดต่อมาได้เลยว่าอีก สอง ที่ถ้าครบ หก คันแล้วก็ไม่รับแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้เรารับเพียง หก คันเท่านั้นนะครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น OR6D Carbon Sticker นะครับผม